นึกว่าจิบจิบนึกว่าจิบจิบต่อ ลูกไก่
วันนี้วันพระวันนี้วันพระ
อ๋อไม่เล่นพระไม่เล่นพระ เออ
รอ FC อะ <laughs> เห็นมีพันพุ่งมา
อ่า
พรุ่งนี้เตรียมพร้อมลำหน้านาคยัง
ไม่
เขาให้เฉพาะนางรำ
เออผู้หญิงผู้หญิงวายผู้หญิง
อะไรนะ
ไม่ให้เฉพาะผู้หญิงเป็นรำ
จะมีคนไลค์ให้ไหม เดี๋ยวฝากน้องถือกล้องพรุ่งนี้
นี่
เออนี่ผมถ่ายรูป
อ๋อ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
งั้นพรุ่งนี้ฉันไลฟ์ให้ก็ได้
ดูตื่นเต้นเนาะ
ใช่
นานๆจะได้ทำบุญเนี่ย <laughs> เอามาแล้วแหละ พี่เขาสวัสดีครับกดไลค์กด love มากันรัวๆขนาดนี้ อันเราเลยพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ดีครับ
ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็จะเป็นวันหนึ่งที่เรามาพูดถึงกิจกรรมที่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะของ
ที่บ้านภูเขา
ทางบ้านภูเขา
ครับ
แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆด้วย ปกตินี่สมัยก่อนนี่เรา มันจะเหมือนงานประจำจังหวัดเลยนะ
ใช่
ใช่
ลุงใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีถ่ายทอดสดจำได้ถ้าไม่ได้ไปก็ต้องนั่งที่หน้าจอ โทรทัศน์เพื่อชมการถ่ายทอดสดอะไรแห่งประเทศไทยเพื่อที่เขาจะมี
อ๋อ
เขาเรียกงานบุญตักบาตรเทโวหรืออะไรอย่างนี้แหละแบบอย่างเงี้ยทำกันมานานแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะเป็นผู้ถ่ายทอดสด งานบุญนี้จากบ้านภูเขาไปให้คนที่ไม่มีโอกาสได้มาหรือคุณไปที่วัดทำบุญที่อื่นก่อนใช่ไหมแล้วก็มาตามดูช่องนี้แล้วกัน
อืม
กล่าวถึงเรื่องพรุ่งนี้เลยค่ะวันพรุ่งนี้11 ตุลาคม 2565 เราจะมีหลวงปู่
หยดหลวงปู่หยด
หยด แล้วก็จะเรียกอะไรคณะสงฆ์เหรอ
ใช่ใช่
มากันที่บ้านภูเขา
ครับ
ก็จะ มารับบาตรเอ๊ะเรียกมารับอะไรรับลูกโยน
ก็มารับ
มาคุยรายละเอียดกันค่ะ
มา ก็มีตักบาตร
ครับ
จ้า
แล้วก็เขาเรียกว่ามีตักบาตรเทโว ตักบาตรเทโวนี่คือจะมีเฉพาะในช่วงออกพรรษา
เป็นประเพณี
เพราะเป็นประเพณี นะครับแล้วก็ ในนอกจากมีตักบาตรเขาเรียกว่าใช้ข้าวต้มลูกโยนโยนใส่บาตรซึ่งบาตรที่ท่านอาจารย์เตรียมไว้เนี่ย
ค่ะ
มาคือมา
นี่มันไม่ใช่แค่แขนลุงแค่นี้ด้วย หนูลองไปสำรวจมาแล้ว
คุณตาโต
กี่คนโอบสาม
เนี่ยคือความกว้างอะแปลงนั่งอ้ยู่ตรงนู้นอะเถิบไปตรงนู้นอีกทีนึงก็ได้แล้วพี่อยู่มุมเนี้ย
โอ อ่า
แล้วชะเง้อหากันนะ
อ๋อ ใช่
คือลงไปเนี่ย ในบาทน่ะหัวพี่เท่านี้
เออ
คือขึ้นมาไม่ได้อะ <laughs> ใหญ่มาก ก็จะอยู่บนรถ
บนรถ
เป็นขบวนแห่
ครับ อืม
ก็พรุ่งนี้ ในงานก็จะมี นางฟ้านางสวรรค์
อ๋อ
ร่ายรำ
เขามีการจำลองใช่ไหมมันเป็นการ
ครับ ใช
จำลอง
จำลอง่มาเหมือนกับสมัยพระพุทธกาลใช่ไหมคะลุง
แต่พุทธกาลคือพระพุทธองค์ท่านขึ้นไปโปรดพระราชมารดา
อ่าฮะ
ชั้นดาวดึงส์
อืม
ในช่วงเข้าพรรษาไง
ครับ
ค่ะ
แล้ว พอถึงช่วงออกพรรษาเนี่ยเขาเรียกว่าวันที่เปิดโลกคือทั้งสามภพ
สามโลกเลย
สามโลกนี่เปิดพร้อมกันแล้วท่านก็เสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์แล้วก็จะมีเทวดานางฟ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาคอย
เหมือนปูพรมนะอ่า
เข้าเฝ้า มาคอยเข้าเฝ้าท่าน
ค่ะ
อ่า
ประมาณนี้มันก็เลยเป็นประเพณีว่าถ้าเกิด ถึงวันออกพรรษาเนี่ยก็เหมือนว่าต้องมีพระท่านลงจากบนภูเขาอ่ะเสมือนเป็นชั้นดาวดึงส์ลงมาใช่ใช่ครับ
อืมอืม อ๋อเหมือนเป็นตัวแทน ค่ะ
ลงมา
บนโลกมนุษย์
ใช่
อ๋อที่เขาชอบตักบาตรกันบนบันไดนะที่แบบ
แล้วคนก็จะทำบุญกัน คนก็จะ
ยาวๆโอ้โห
ทำบุญตักบาตรกันใช่
ยืนต่อแถวกัน
เออ
อันนี้ก็พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันที่บ้านภูเขา
ครับ
เป็นครั้งแรก
โอ้
อืม
ที่จะมี
นี่ทยอยมากันแล้วนะ
ตักบาตร
ครับ
อือฮึ
นะวันออกพรรษากันก็พรุ่งนี้ก็เริ่มกันแต่เช้าเลย
ค่ะ
นะฮะ เตรียมตัวกันตั้งแต่ ตี 5:30
นั่นหมายความว่าคนที่จะมาตักบาตรได้อะก็คือจะต้องลงทะเบียน
<laughs> เพราะไม่นั้น ลงทะเบียนที่
มาแล้ว
บ้าน ลงทะเบียนมาแล้ว
เขาเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วล่ะ
เออ
ใช่ใช่เพื่อมาเข้าที่พักกลางเต็นท์แล้วก็มารับ
เออ
wristband ต่างๆที่ มีการแจ้งกันไปแล้วนะฮะแล้วก็
เออ
อืม
มี พิธีกรรมก็ที่บอกต้องตื่น ตี 5:30เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะพลาดโอกาสดูนางฟ้านะเพราะนางฟ้าเตรียมตัวแต่เช้ามืด
นางฟ้าตื่นเช้านะเนี่ย
ตื่นเช้ามาก
ตื่นเช้า
เดี๋ยวคุณจะพลาดพิธีกรรมอันสำคัญ
ตื่นตั้งแต่ตี
ครับ
3นะ
นั่นน่ะสิ
นะแล้วก็มีการ ใช้ลูกโยนลงในบาตรจะมีขบวนสวยงาม
อืม
รถ นะขบวน
อืม
จากนั้นก็มีการ ตักบาตรแล้วคราวนี้สำคัญคือลูกโยนที่ทุกท่านโยนใส่บาตรไปเนี่ย พอผ่านขบวนเสร็จเรียบร้อยเสร็จสรรพในช่วงนี้เสร็จ บาตรลูกโยนเนี่ยเดี๋ยวหลวงตาท่านก็จะไปทำพิธีให้อีกทีนึง
อืม
แล้วเราก็นำกลับมาแจกกลับไปให้ทุกท่าน
อืม
เอาไปเป็นสิริมงคล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่โยนไปก็จะได้กลับมาติดตัวกลับบ้านแน่นอนทุกท่าน
แต่ปกติแล้วการโยนเนี่ยคือเหมือนเราก็คือไปที่บาตรแล้วก็เอาลงอย่างเงี้ย
ลงไป
ไม่ใช่โยนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ถ้าโยนก็มันจะข้ามบาตร
ไม่
ต้องแม่นต้องแม่นต้องแม่นจริง
เดี๋ยวพอนึกออกไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เราเคยเห็นตั้งแต่คนเยอะมากใช่ป่ะ
ใช่
ๆครับ
แบบ
ที่เขาต้องโยนเพราะว่า คือเขาให้คนยืนสองฝั่งใช่ไหมแล้วมันเป็นขบวนรถแล้วคนเขาจะกันคนออกไปห่างๆมันก็ต้องใช้วิธีแบบโยนกันอย่างนี้ไง
อืม เออเขาก็จะโยนกันอย่างสุภาพเพื่อให้ตรง
เออ ซึ่งบาทก็ต้องรองรับต้องใหญ่พอที่จะแบบ
ก็ต้อง
ใหญ่
ใช่ต้องบาตรต้องใหญ่
เผื่อว่าคนโยนเลย
ใช่
อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยืเออ
ม
เพราะนั้นพรุ่งนี้เราไม่ถึงขั้นนั้นเพราะเราจะไปแบบช้าๆ
ค่ะ อ๋อ
ให้ทุกท่านมีโอกาสได้แบบ
หย่อนหย่อน
ผู้สูงอายุก็มีโอกาสได้แบบทำบุญได้
ย่อน อ่า ครับ
นะเพราะเราเป็นอยู่ในขอบเขตของรัฐเราทางบ้านภูเขาเราเอง
ค่ะ อือฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าพิธีจะไปแบบรวดเร็วเกินไปไม่เราก็จะให้ทุกคนมีโอกาสได้ทำบุญไหนๆก็มากันแล้ว
อืมอืม
นะก็ให้ทำได้แบบเต็มที่
ค่ะ
ครับ
จากนั้น
จากนั้นก็มี
พอหลัง
ก็อย่างที่บอกตักบาตรปกติแล้วคุณก็ได้ลูกโยนกลับไป
ครับ
อ่า
แจกลูกโยนแล้วก็
กินเนาะ
ท่านอาจารย์ ท่านก็เมตตากับคุณหมอนะ
จ้ะ
จากพระบรมสารีริกธาตุให้อีก
ก็จะมีการตั้งแถว
คุณก็ไปรับใช่
ใกล้ๆบริเวณนั้น
นะทุกท่านก็สำคัญคือ
ต้องมี wristband
มันเป็นแบบว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าตัวท่านเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในงานแล้วจริงๆไม่ใช่คนนอกที่แบบสวมรอยเข้ามา
อืมอืม
ครับ
ทุกท่านเนี่ยที่ลงทะเบียนพักลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยจะได้ wristband เนี่ยกลางเต็นท์ก็ต้องได้มา
อืม
เพราะฉะนั้นขอแจ้งทุกท่านทราบว่า wristband เนี่ยมันเหมือนแบบเป็น ID card ของตัวท่านนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่มีเขาก็อาจจะไม่มีของให้ท่าน
อาจจะช้าหรืออาจจะไม่ได้เลย
มันต้องมาตรวจสอบเยอะ
เออ
คือถ้าเกิดว่าคุณมาดูรายการแล้วคุณบอกอุ้ยพรุ่งนี้มีตักบาตรเทโวที่บ้านภูเขาแล้วท่านจะมาเตรียมของมาก็
จะมาเลย
อ๋อ
คือจะไม่ได้เข้าหน้างานอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนิดนึงมัน
ใช่ใช่
ครับ
เป็นระบบปิดแล้วเพราะ
ใช่
อ่า
ว่าเรารับทุกคนเข้ามา
ใช่ รับลงทะเบียนกันล่วงหน้าใช่
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ หลังจากรับพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมี อีกหนึ่งสิ่งพิเศษ
ยังมีอีก
ที่ท่านอาจารย์มอบให้
เอาให้สุดไป
ก็คืออาบน้ำมนต์พระริยะ300 ปี
อืมสำคัญ
อืม
ให้เกิดความเป็นมงคล
ค่ะ
กับทุกๆท่าน
300 ปีนี่คือรวมอายุของน้ำมนต์ที่ท่านอาจารย์เก็บสั่งสมมา
เก็บรวบรวมไว้ โอ้ยตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยนู่นต้นรัชนโกสินทร์นู่น
300 ปีนี้เราเกิดกันมากี่ชาติแล้วเนี่ย
<laughs>
น่าจะ4 ชาติแล้วเนาะ
อันนี้ไม่ทราบได้
จำไม่ได้
ชาติละ60 ปีอะไร
อาจจะไม่ได้เก็บ
เพราะแล้วรัตนโกสินทร์แค่200ให้
ต้องปลายอยุธยาไง
นี่คือเลยไปอีกอ่ะเลยไปอีกอ่ะ
อีกอ่ะ
ปลายอยุธยานับเข้ามาถึงปัจจุบันไง 300 ปี้เนี่ย
เออ โอ
ถ้าท่านคิดดูดิว่าน้ำมนต์นี่แบบเรียกว่ารับกันมาเป็นช่วงๆแล้วเก็บกันไว้นะเป็นช่วงๆเลยนะ
โอ้ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วว่าผ่านพิธีกรรมต่างๆของบ้านของเมืองมา
อืมอืม
ผ่านพิธีสำคัญทาง พุทธศาสนาสำคัญสำคัญประจำปีเนี่ยแล้วคุณคิดดูรัตนโกสินทร์ยุคต้นยุคกลางมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ แล้วท่านอาจารย์ก็ยังสวดต่อ
และทุกวันก็ยังมีการทำพิธีต่อเนื่อง
อือฮึ
นะฮะโดยท่านอาจารย์เพราะฉะนั้น รอบนี้เนี่ย ออกพรรษาเนี่ย เขาเรียกว่าออกพรรษาปุ๊บชีวิตเรามีสิ่งดีๆ
เรากลายเป็นนางฟ้านางสวรรค์ เป็นเทวดากลับออกไปเดินดิน
เป็นเทวดา ใช่
ครับ
มีพลังอันเป็นมงคลติดตัว
มีพลัง
เออ
นะตื่นเช้ามานึกบอกว่าตื่นกันเช้า
เออ เออฮะ
ตี 5:30ก็ตื่นได้แล้ว
ค่ะ
นะไม่ต้องให้แบบ <laughs> เพื่อนก็ไปกันหมดเต็นท์เลย คุณยังไม่ตื่นเนี่ยพลาดโอกาส
ครับ
ก็ขอเตือนกันไว้ครับ
แล้วอันนี้ที่เห็น
อ๋อนี่ที่เห็นอย่างนี้ครับ ไหนๆเชิญชวนทุกท่านที่มาบ้านภูเขาแล้ว
มาที่บ้านภูเขาแล้ว เออฮะ
นอกจากปกติเราจะมีชุดสังฆทานชุดผ้าไตรให้ท่านขึ้นไปนำไปกราบไหว้ที่พระบรมสารีริกธาตุที่หอพระธาตุแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านอาจารย์ย้ำเตือนเสมอว่าการที่เราได้นำพานพุ่มเงินพุ่มทอง
ครับ
ถวายต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการแสดงความเคารพ อย่างสูง ต่อองค์ท่าน นะฮะอันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านว่าที่นี่ก็มีให้ท่านได้นำขึ้นไปกราบสักการะที่หอพระธาตุได้เลย
อ๋อ
อืม
ใช่
คือคุณก็เดินทางมาเดินมาที่ล็อบบี้
มาที่นี่ ล็อบบี้และแจ้งความประสงค์
กับทางน้องเขา
ว่า วันนี้เป็นวันเกิดหรือเป็นวันสำคัญอะไรฉันอยากทำบุญ ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองเนี่ย ต่อพระบรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นสิริมงคล
หรือทำบุญ ในฐานะที่เป็นวันออกพรรษาได้หมด
ครับ
ได้หมดหรือวันไหนก็ได้คุณอยากทำ
เออ เออเออ
แบบ
เออ
วันนี้เป็นวันดีของตัวข้าพเจ้าอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็ทำ แล้วก็เมื่อท่านถวายเสร็จก็
นำไป
วางไว้อยู่ที่หอพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
นะ วางไว้เลยที่นั่นเลย แล้วเสร็จแล้วท่านอาจารย์ก็จะมอบให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำไปถวายต่อตามวัดต่างๆให้เพราะนั้น
อ่า
ท่านไม่ต้องห่วงพานพุ่มพวกนี้เนี่ยนะชุดนี้ก็จะไปอยู่ตามวัดที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วก็จะไปประจำอยู่ตามวัดที่ท่านอาจารย์พิจารณาว่าผมควรนำไปถวายที่วัดไหนบ้างเนี่ย
เป็นบุญ
ก็จะเกินประโยชน์
ใช่
ใช่เป็นการถวายต่อ พระพุทธรูปประจำวัดต่างๆ
อืม
ครับ
ค่ะ อันนี้เห็นอีก
เห็นอีก <laughs> เห็นอีกแล้วเนี่ยเป็นกอง
เห็นอีกแล้ว อันนี้คือ เป็นกล่อง
คือ
โอ้
อย่างที่บอกว่า
มันมีความหนักไม่หนักเบาไม่เท่ากัน
ท่านอาจารย์เนี่ยตอนนี้ท่าน
ใช่
ได้มี ของขลังของวิเศษต่างๆนะ มาถึงท่านเนี่ยมากมาย
เปิดดูไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ของอยู่ในกล่องเนี่ยเขาเรียกว่า
เหล็กไหลนะ
เหล็กไหล ดูดซับแผ่นดิน
อ่า
อันนี้เป็นลักษณะเขาเรียกว่ากล่องสุ่ม
โอ้
เพราะนั้นไม่มีใครรู้ว่าข้างในจะเป็นรูปลักษณ์สีอะไรนึกออกไหม
อ๋อโอเคโอ
อ่าอ่า
เพราะเหล็กไหลดูดซับแผ่นดินเนี่ยมันมีหลายสีตาม
เค
เขาจะเลือกเจ้าของเอง
ที่ท่านอาจารย์
อ่ะ
หมายความว่าในกล่องสุ่มเนี่ย จะมีเป็นน้ำหนัก500กรัม900กรัม1กิโลกิโลกิโลครึ่ง 2กิโลอย่าง
ไม่เท่ากัน
อ่า
เงี้ย
อืมอืม
ท่านอาจารย์ก็นำมาไว้ในกล่องให้
ครับ
เออ
อันนี้ก็
อ่าแน่นอนอยู่แล้วนี่น้ำหนัก
อยากให้ทุกท่านที่แบบมาถึงบ้านภูเขาแล้ว
ค่ะ
ลองพิจารณาดู ปกติที่เราคุยกันเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับพกติดตัว
เล็กๆอ่า
ประมาณเท่านี้ แต่ตอนนี้มันมีแบบเท่านี้
มีแบบใหญ่
<laughs> แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แล้วแต่เพราะว่าอันนี้เรายกมาได้แค่นี้แหละอัน
แต่คำว่ากล่องสุ่มนี่หมายความว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ระบุให้แล้ว
นั้นหนัก
แต่อยู่ที่ว่าสีสันกับรูปลักษณ์ไม่เหมือนกัน
อ่า
นึกออกไหม
จะไม่เหมือนกันเลยสักก้อนค่ะ
ไม่มีทางเหมือนกันได้
อืม
เหล็กไหลเนี่ยไม่มีทางเหมือนกันได้คือเอามาจับเนี่ยจะมาเทียบกันแล้วไม่มีทางแบบเป๊ะๆนะ
ครับ
อืม
เพราะนั้นก็เป็นอย่างที่คุณตาโตบอก เทวดาประจำเหล็กไหลก็จะเลือกท่านว่าอ้าวถึงเวลาที่คุณต้องเอา ไปไว้ที่บ้านท่านเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะให้มีโชคมีลาภมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ท่านก็มา พิจารณากันไปใช่
อธิษฐานให้เงินทองไหลมาเทมา
เทมาใช่
มีวิธีการ เลี้ยงไหมบูชา
ก็ท่านก็ไปวาง
เหมือนอย่างคนนู้นอ่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่ท่านท่านอยากจะวางไว้ในพานก็ได้หรือบางท่านจะแบบไปซื้อเขาเรียกว่าตู้ครอบใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
ที่แบบเป็นตู้แล้วก็มีกระจกครอบอ่ะ
กล่องกล่องอ่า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 
นั่นแหละแล้วแต่ท่านชอบมันขึ้นอยู่กับลักษณะของชิ้นเหล็กไหลว่าเป็นแบบ
บางคนบอกหยดน้ำผึ้งเข้าไปได้ไหมพี่
คือปกติ
ได้
คือถามว่าหยดน้ำผึ้งหรือไม่เนี่ย
เลี้ยง
เออ
คือผมแนะนำนะ
จ้ะ
ตัวผมเองเนี่ยผมใช้แบบเอาน้ำผึ้งใส่ถ้วยวางไว้
อ๋อ
เอาวางไว้
ผมวางไว้
ท่านอยากจะชิมก็ชิมเลย คือเราอย่าไปป้อนท่าน
หยิบปุ๊บหยิบปุ๊บ
เออ สุดแท้แต่
อันนี้แล้วแต่ท่าน
เออ
คือบางทีบางท่านก็มีความรู้มากกว่าผมอ่ะท่านอาจจะแบบว่าบางท่านอาจจะ
เออเราก็ไม่ทราบนะ
อาจจะหยดลงไปใช่
แล้วแต่วิธีการ บางคนเห็นบางบ้านนะเอาไปแช่เลย
ก็แล้วแต่คือเอาไป
อาบน้ำแร่แช่น้ำผึ้ง
แช่น้ำผึ้งก็
เออ
คือได้หมดได้
มี
ได้หมดได้หมด
หมดแล้วแต่วิธีการเพราะว่าเท่าที่รู้คือเหล็กไหลเนี่ยชอบน้ำผึ้ง
ได้ แล้วแต่วิธีการของท่าน น้ำผึ้งน้ำผึ้งใช่
ครับ
เออแล้วน้ำผึ้งแท้รู้ป่ะ
เออ
เวลาวางไว้มดจะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่
ถ้าคุณเอาน้ำผึ้งไปวางหรือเทใส่เหล็กไหลหรืออะไรแล้วเกิดมีมดขึ้นแสดงว่าคุณได้น้ำเชื่อมมา
น้ำผึ้งไม่แท้
อ๋
ผสมน้ำตาล
เออ
อ
เหล็กไหล
นะอันนี้คือน้ำผึ้งแท้มดจะไม่ขึ้น
ถูก
ใช่
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แหละความเชื่อและความชื่นชอบของท่านว่าท่านจะมีวิธีการเลี้ยงแบบไหน
ทำไมมดเขาไม่ชอบน้ำผึ้งเหรอ มันก็หวานนะพี่หรือว่ามันไม่ได้
เดี๋ยวมันกลัวผึ้งมาต่อย
อ๋อ
มันเป็นตระกูลเดียวกันคล้ายๆกันต้องหาน้ำหวานไปเลี้ยงนางพญา
ครับครับ อ๋อโอเคโอเค
เป็นเขาเรียกว่า
มันเหมือนมันรู้ว่าอ๋อนี่พวกเดียวกันนะฉันไม่กิน
insect เดียวกัน เออเออเออ
ไม่ยุ่ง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 
โอเคโอเคโอเค
เป็นของชั้นสูงด้วยน้ำผึ้งเนี่ย
ครับ
เออ
ไม่ต้องระวัง
โอเค
นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ว่าไหนๆท่านก็มาถึงบ้านภูเขาแล้วก็เชิญ
ครับ
ค่ะ
ชวนกัน
อืม
มาดูมาแวะมาที่ล็อบบี้บ้านภูเขา
เออ
อืม
มาทำบุญ
เออแบบนี้ก็ดีนะเพราะบางคนบอกเอ้ยมีแต่ชิ้นเล็กๆอยากได้ชิ้นใหญ่ๆแต่ก็
ที่ขอพระบรมสารีริกธาตุ อยากได้ชิ้นใหญ่ 500 กรัมนี่ชิ้นยักษ์แล้วเลยนะ กำปั้นเลยอ่ะ
มีอะไรให้ท่านได้ตื่นเต้น ลุ้นเอา
อืม
ว่า
เพราะว่าใช่เพราะว่าที่ท่านอาจารย์ลงไว้ใน
รูปลักษณ์เป็นแบบไหน
Facebook เนี่ยมีสีสันไง
ค่ะ
ตัวเหล็กไหลอ่ะ
เหมือน
สีลุง
สีรุ้ง
เจ็ดสี
มีสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีอะไรเนี่ยสีเหลืองอะไรเนี่ยมีเยอะแยะ
อื ม
เพราะนั้นตอบไม่ได้ว่าท่านจะได้สีอะไร
ใช่
นะ
นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีวาสนาได้ครอบครองเหล็กไหลนี่เงินทองจะไหลมาเทมา
ใช่
พันล้านแสนล้านเลยนะ
ใช่
อธิษฐานดีๆ
ใช่และที่สำคัญคือเหล็กไหลนี่ไม่ใช่ของที่หากันได้ง่ายๆ
ครับ
อือฮึ
นะ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วเนี่ยหากันยากแบบโอ้ยต้องมีพิธีกรรม
คือบางทีหาได้หาได้เอาออกมาไม่ได้
มันมีเขาไหลหนี
หรือบางทีแบบเออใช
หรือหนีหรือได้แล้วหนี่ ไหลไปที่อื่น
ใช่
ต้องระวังแล้วต้องมีพิธีกรรมที่แบบว่าถูกต้องด้วยนะเพราะบางครั้งเทวดาท่านก็ไม่ให้มาถึง
ครับ
ค่ะ
อืม
คุณไปเจอแล้วเนี่ย คุณทำผิดวิธีท่านก็ไม่ให้
ครับ
นะนี่ต้องระวังกัน
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เราก็บอกกันไว้ก่อนว่าหลังจากเราไลฟ์เที่ยงวันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกทีช่วงเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น
ของพิธีกรรม
อืม
ซึ่งเป็น การรับประทานอาหารนะฮะ
อ๋อครับ
เราก็จะไปชมบรรยากาศเพราะว่า หรือไม่งั้นอีกรอบนึงก็จะเป็นรอบอาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์แล้วก็มีวันนี้ก็มีนอกจากอาบน้ำมนต์แล้ว
เอาให้หน่อย
ครับ
2 ทุ่มเริ่ม โอ้โห
ใช่ เหมือนเมื่อคืน
เมื่อคืนพระจันทร์ขึ้นมาแบบ
เออเมื่อคืน
มาให้อาบน้ำเห็นป่ะ
สวยละเมื่อคืนสวยแล้ววันนี้สวยกว่า
ใช่
วันนี้เต็ม
<laughs> เอาคุณรู้แล้วเหรอ
ดวงเอ้ย 15
คือในคืนวันนี้เท่ากับว่ายังเป็นคืนขึ้น15 ค่ำใช่ไหมลุงเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ใช่
จะมีการฝึกวิชา
ฝึกวิชาด้วย
ทั้งกินยาใช่ไหมแล้ว
ครับ
วิชาทักษะ
ก็อาบน้ำมนต์มหาทัศสา10
มหาทักษะ
น่า
ประการ
แล้วก็ท่านอาจารย์ยังมีเมตตาให้ทำวิชามหาเบาอีกนะ
เจิมด้วย
มีเจอมหาเบาอีก
เออ แล้วเสร็จจากนั้นก็ไปอาบ
4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
4 ทุ่มอาบพระจันทร์
ก็ อาบแสงจันทร์กัน
อาบแสงจันทร์
อ๋อแต่วันนี้เนื่องจากหลายร้อยคนมากไอ้เจิมเนี่ยอาจจะไม่
ไม่แน่ใช่ใช่
เฉพาะเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนน้ำ
ใช่
ไปอาบน้ำมนต์กันที่ปีกจักรจันทร์ก่อนเ
ล่าไปแล้ว โอเค
อ๋อ
พราะว่าหลังจากอาบน้ำมนต์เนี่ยมันยังไม่จบ
ครับ
เนื่องจากว่าสักประมาณ พอแห้งหมาดๆสัก 4 ทุ่ม
ครับเข้าคิว
ก็เตรียมไป
เออ
ที่อาจารย์จะทำเป็นเหมือนห้อง ไว้ โดยที่เวลาคุณไปอาบแสงจันทร์เมื่อคืนได้ยินลูกศิษย์บอกว่า จะต้องแก้ผ้า
ใช่
ใช่
แต่เวลาอาบน้ำมนต์กับกินยามหาทัศสาเนี่ย ไม่ต้องแก้ผ้า
เอาแน่นอนสิ แก้ไปก็ตากุ้งยิงอ่ะ
คือไม่รู้ FC เขาดูอยู่เมื่อวานกำลังเดินกลับบ้านอยู่แล้วเจอลูกศิษย์เขาคงจำเราไม่ได้
ครับ
แล้วเขาก็ออกมาดูพระจันทร์
อ่
อ่า
เหมือนกับเขาจะกินยามั้งเขาก็เหมือนกับประมาณว่าเอ้ย
า อ่า
อย่าไปกินอยากกินด้วยแก้ผ้าด้วยเอ
จะแก้ผ้าด้วยตรงไหนเพราะว่ามัน
อ
อ๋อ
มีคนมีรถหรือเขาอาจจะแค่มามองก่อน
อืม
ผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าเขาคงจะแบบเอามา mix
อยากแสงจันทร์
มิกหมดเลย
เอามา mix กันว่าไหนๆก็
กินยาใต้แสงจันทร์
กินยาด้วยอาบใต้แสงจันทร์ไปทีเดียวหรือเปล่าก็อาจจะคิดของเขาเอง
ใช่ใช่ ครับ
ประมาณนั้น
แต่จริงๆมันก็คือคนละพิธีกัน
คนละพิธีกัน
การอาบแสงจันทร์ที่ตรงแพะหยางนั้นจริงๆแล้ว
จ้ะ มี กลางเป็น
คือล้อมล้อม
ล็อก
เป็นห้องห้องไว้
เป็นห้องไว้
ห้องห้องไว้ก็ต่างคนต่างแก้ไม่มีใครเห็น
อ่า
คือจริงๆเนี้ยเป็นวิชาที่ท่านอาจารย์สอนมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ใช่
ลุงแก้ผ้าไหมสมัยก่อนอาบน้ำอัญมณี
เหมือนกัน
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 ตาโตก็ตั้ง10 กว่าปีที่แล้วนะตอนนั้นกำลังฮิตที่พวกเราเนี่ยจะเสริมออร่าเราจะไปเอาอัญมณีที่เรามีอยู่นะตาก
ใช่ใช่
ครับ
แสงจันทร์ไว้
ใช่
อืม
สักตั้งแต่4 ทุ่มแต่ตอนนั้นเราอาบตอนเที่ยงคืน
ใช่
ครับ
ใช่
พออาบแสงจันทร์เสร็จพอถึงจุดเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย พระจันทร์ขึ้น เหนือหัวปุ๊บเราก็เอาน้ำใส่เทราดอัญมณีถือไว้
อ่า
และน้ำที่ผ่านอัญมณีก็จะมาโดนตัวเรา
อ๋อ
เราก็อาบพี่ก็อาบอยู่หน้าบ้านหมาหมู
อันนี้บ้านใครบ้านมัน
นี่หน้าบ้านคุณจริงๆเหรอหรือ
หน้าบ้านหนู
อ่า
ดาดฟ้า
หน้าบ้าน
อ๋อหน้าบ้านหน้าบ้านโอเค
หนูชั้นเดียวนั้นตอนยังอยู่กับแม่อยู่ช่วงนั้นอ่ะ หมาเห่าปิดไฟ
มาเห่าเพราะอะไร
หมา
ตัวอะไรวะ
หมามันก็ต้องหมาก็แปลกใจแหละพี่
อ้าว
เอ
เออ
ก็แจ้งทุกท่านว่าสำหรับท่านที่ไม่ได้มาที่บ้านภูเขาอย่างที่คุณตาโตบอกวันนี้เป็นวันขึ้น15
อ ค่ะ
ค่ำใครที่แบบได้สะสมอัญมณีไว้นะฮะ
คุณมีอัญมณีไหม อืม
คุณสามารถนำมาตากแสงจันทร์ได้เลย
จ้ะ
นะแล้วส่วนท่านจะอาบน้ำจันทร์หรือไม่นั้นก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละ
เออ
ใช่ใช่
ท่านกันแล้วกัน แต่การอาบ
แสงจันทร์อันนี้
อัญมณีเนี่ย คุณก็ต้องเก็บก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น
สักประมาณตี 3ตี 2อ่ะก็เก็บแล้วแหละ
นะคือคุณก็อาบแสงจันทร์เนี่ยสักพักหนึ่งแล้วก็
ประจุพลังนะ
ให้พระจันทร์นี่ลงพลังให้
อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งก็เก็บกลับแต่อย่าปล่อยให้เลยเถิดเป็นแบบพระอาทิตย์ขึ้นแบบทำลายแสงจันทร์ลง
ค่ะ เออมันไม่ใช่นะ
นึกออกไหมคือที่ท่านอาจารย์บอกว่าต้องเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าเราอาบแสงจันทร์ไปแล้วไง
อืม
แล้วพออยู่ๆคุณบอกว่าเลยเถิดเป็นแบบพระอาทิตย์แสงส่องลงมาที่อัญมณี
คนละพลังละ
มันจะไม่ดีละมันก็เป็นการทำลายพลังที่เราตั้งใจจะสะสมไว้
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ใครที่อยู่ที่บ้านภูเขาก็อาบแสงจันทร์ธรรมดาไม่ต้องเอาน้ำเข้าไปอาบด้วย
ใช่
ผึ่งเขาเรียกผึ่ง
ก็คุณอาบน้ำมนต์ไปแล้วไง
เออ
คุณอาบน้ำมนต์ท่ามกลาง่ที่โล่งไปแล้วเนี่ย
เออ ใช
ครับ
ก็เท่ากับอาบแสงจันทร์ไปในตัวแล้วเป็นสองเด้งไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
สอบถามค่ะมีท่าอาบแสงจันทร์ไหมคะ
ครับ เขามีหลายท่า
มี เยอะ
<laughs>
ครั้งก่อนครั้งก่อนก็มีนะครั้งก่อนก็มี
เอาที่สะดวก เอาไหนเล่ามาเป็นช่วงถูกใจให้บอกคุณแจงเรื่องอาบแสงจันทร์ดิ
ครั้งก่อน ครั้งก่อนผมนอนเลย
คุณนอนยังไงคุณนอนคว่ำหรือนอนหงายเอาคุณนอนก็นอนหงาย
นอนกับย่าแหละ
หงาย
นอนหงาย หงายเหมือนเคยเห็นคางคกที่มัน โดนปิ้งไหมอย่างนั้นแหละ
ว้า วคว่ำอย่างนี้เลยนะ
เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นเลยเอออย่างนั้นแหละอาจารย์
อ๋อ
ให้เห็นทุกอนู
ใช่
เอา
แล้วคว่ำด้วยไหม
ไอ้
คุณต้องคว่ำด้วยดิ
โอ้ น่าทางจะเจ็บ ข้างหลังก็เจ็บแล้วนะแค่หงายอ่ะ
ไม่ใช่ไม่งั้น
ไม่เจ็บไม่พอคันด้วย
คุณจริงๆคุณต้องนอนหงาย10
เออ
นาที นอนก็มี10นาทีป่ะ
โอ้ยผม นอนจะหลับเอานะนั่นน่ะนอนหงายอ่ะเออนอนแบบ
โอ้
เดี๋ยวไม่ทั่วถึงเดี๋ยวไม่ทั่วถึง
ชิวๆเลยเอออย่างประมาณนั้น จริงๆเออน่าจะคว่ำด้วยนะหลังมันไม่โดน
ถูก
เออ
ก็บอกไงมันต้อง
แต่อาจจะต้อง วัดดีๆ
อ่า
แบบกะดีๆดูพื้นดีๆ
ดูพื้น
คือสิ่งที่เราบอกเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ที่ความถนัดของคุณ
ใช่ ใช
ใช่
ว่าจะใช้ท่าไหนเราไม่มีท่า
่
ใช
ตายตัวอย่าง
่
ถูกถูก
ถ้าถามตาโตเนี่ยก็จะเป็นหน้าหลังบนและล่าง
นี่เป็นไง
แล้วแต่ท่านหรือบางคนจะยืนก็ได้เ
เออ ใช่
ก็
ดี๋ยวยืนก็ต้องกางแขน
บางคนอยากจะ
ใช่
เพราะว่ามันก็ลงมาทีเดียวเลย
คือถ้าสมมติถ้าหงายนี่ก็ใช่
ครับ
ท่าคว่ำนี่ก็ใช่ท่า
ใช่
ใช่
บนเนี่ยคือยืนธรรมดาแล้วก็ยก
ยืน
เออ
ขาไว้
ยืนยืน
เออ
ยืนยืน
นะ
ให้ยืนไว้แล้วกางแขน
ถูก
ถูก ได้หมดได้หมด
แต่ถ้าเกิดเอาหัวลงนี่คงไม่มี
ได้เออจะ
ไม่มี
ยกหกกบสูงก็ได้แล้วแต่ได้หมดอ่ะ
ถ้าท่านถนัดถ้าสะพานโค้งสะพานโค้ง
เออ ใช่หรือจะถ้าวิดพื้นก็ได้ไม่อยากแบบโดนเต็มเต็ม
อ่า อ่า
วิดพื้นไว้
อ่า
ออกกำลังกายไปด้วย
ใช่
ถ้าคุณอยากเป็นคนเหนือคนคุณต้องมีท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณนี่เหร่อ
ใช
ยืนขาเดียว
ใช่ เออ
สลับซ้ายขวาเอา
อ่ะ นั่นแหละสรุปคือแก้ผ้าอาบแสงจันทร์นะจ๊ะเพื่อ
จ้า
เออ
ให้แสงเนี่ยโดนผิวแต่สมมุติว่าถ้าคืนนี้
ทั้ง ตัว
อืม
บังเอิญมีเมฆฝน
ครับ
มันมาบดบังแสงจันทร์ไม่ต้องกังวลเพราะถือว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
พระจันทร์เขาก็ยังฉายแสงอยู่ตรงนั้นแหละ
คือพลังของพระจันทร์เนี่ย มันสอดส่องลงมาได้
มันเป็นพลังที่คุณสามารถสัมผัสได้
เพียงแต่ว่าท้องฟ้าไม่ได้เปิดแค่นั้นเอง
ครับ
คือไม่ได้บอกว่าพอเมฆบางปุ๊บพระจันทร์บอกอ่ะฉันไม่ส่งแสงฉันดับไฟ
อืม
ไม่ใช่ คือพระจันทร์ท่านยังส่งแสงท่านอยู่ตลอดเวลานะแต่เราไปเข้าใจว่าถ้าเกิดปุ๊บพระจันทร์ไม่มีแสงแล้วไม่ใช่อย่าเข้าใจเจตนานั้นผิด
ใช่ คือเขายังอยู่คู่กับโลก
ใช่ใช่ยัง
อืม
ตลอดเวลา
ส่งพลังลงมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อย
ครับ
ค่ะ
ๆครับ
อ่ะก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกทีไลฟ์กันอีกทีนะช่วงเย็น
ครับช่วงเย็นๆ
นี้ สตาฟมีอะไรมาเพิ่มไหมคะ นี่ มาป้ายนี่สดๆมากันเข้ามาเลยค่ะ
กินข้าวต้องมี wristband
นี่
นี่
ทีมงานก็ต้องมีป้าย
ทีมงานมีป้ายนะคะมาแจก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเว้ย
เป็นป้ายของพวกเราคุณสามารถพบกับพวกเราได้เพราะเรามีป้ายสตาฟห้อยคอแบบนี้
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีช่วงเย็นเนาะ
ใช
ได้
่
ก็ลาไปก่อนมีใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวจะให้โอกาสถามมีใครช่วยถามไหม
และ ครับ
มีคำถามอะไรไหมคะ ลองดูซิลองดูซิ แต่เนี่ย FC ตัวยงเขาเข้าใจทุกอย่าง
พรุ่งนี้เช้าอย่าลืมผมเตือนนิดนึง
ว่า
อ่า
นะเพราะว่า คุณต้องเตรียมของที่ต้องมาใส่บาตรด้วยนะ แล้วของที่จะใส่บาตรนี่เราขอเน้นว่าเป็นอาหารแห้ง
ค่ะ
เพราะหลวงปู่ท่านมี เจตนารมณ์ที่จะนำของที่รับบาตรในวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ไปช่วยคนที่ประสบอุทกภัย
อืม
นึกออกไหม
อ๋อครับ
เพราะนั้นอาหารแห้งที่พวกคุณนำมาทั้งหมดเนี่ย ท่านก็นำไปแจกจ่ายชาวบ้านริมน้ำที่แบบน้ำท่วมบ้านอะไรเนี่ย
ใช่ ที่ประสบ
หา แล้วก็แบบหุงข้าวไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้นั่นก็จะนำสิ่งนี้ไปแจกจ่ายน้ำดื่มขนมอาหารแห้งต่างๆได้บุญกุศลด้วยเพราะนั้น
ครับ เออได้บุญกุศลด้วย ครับ
ค่ะ
ท่านตั้งใจนะแล้วก็เตรียมของนี้ให้พรั่งพร้อมไว้ครับ
อืม โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวพบกันอีกทีช่วงเย็นนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ